วันนี้ก็เป็นที่รู้กันนะว่าเป็นวันลอยกระทง แต่ที่จริงแล้วเนี่ยวันนี้ยัง เป็นวันที่มีความหมายทาง พุทธศาสนา นอกจากเป็นวันพระแล้ว ก็ยังเป็นวัน หมดเขตกาลทาน หรือวันสุดท้ายของการทอดกฐิน กาลทานนี่ก็หมายถึงการทอดกฐิน มี ช่วงเวลาแค่สามสิบวัน นะหลังจากออกพรรษา วันนี้ก็คือวันสุดท้าย ที่จะ ทอดกฐินได้ บ้านกุดงงก็มีการทอดกฐินวันนี้แหละแล้วก็อีกหลายวัดอีกหลายบ้าน พ้นจากนี้ไปก็ทอดกฐินไม่ได้แล้ว ได้แต่ทอดผ้าป่า แต่ที่มีความสำคัญกว่านั้นนะวันนี้ ก็คือเป็นวันคล้ายวันปรินิพพานของพระสารีบุตร พระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าเนี่ย ปรินิพพานเนี่ย วันเพ็ญ เดือนสิบสอง และเรื่องราวการปรินิพพานของพระสารีบุตรนี่ก็น่าสนใจนะ ควรที่ชาวพุทธเราจะ รับทราบเอาไว้ ไม่ใช่แค่จดจำ หรือระลึกได้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างไร ใน ประวัติของพระสารีบุตรเท่านั้นนะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนที่ท่านจะปรินิพพานหรือหลังจากนั้นนี่ก็มีความสำคัญเหมือนกัน คือเมื่อออกพรรษาแล้วเนี่ยเมื่อจำพรรษาครบพรรษาที่สี่สิบสี่เนี่ย พระสารีบุตรก็มีญาณอย่างรู้ว่าอีกเจ็ดวัน ก็จะ ปรินิพพาน เพราะตอนนั้นท่านก็อายุมากแล้วแล้วก็ป่วยนะ ป่วยด้วยโรค เรียกว่าการถ่ายนี่ แปรปรวนหมด นะ แล้วท่านก็มา ระลึกว่า หรือระลึกนึกถึงโยมแม่ของท่านว่าเนี่ย โยมแม่ของท่านเนี่ยมีลูกทั้งหมดเจ็ดคนเป็นพระอรหันต์หมดทุกคนเลย แต่ตัว โยมแม่เนี่ย ไม่รู้ธรรมะเลย ก็เลยอยากจะไปโปรดโยมแม่ จาก เชตวันเนี่ย ไปบ้านเกิดของท่านเนี่ยบ้านนารกะ ในรัญชราก็ใช้เวลาเจ็ดวันเดินนะ ท่านก็เดินเท้าเนี่ยกลับไปที่บ้านเกิดของท่าน แม้จะป่วยยังไงท่านก็ เรียกว่าฝืนสังขารเดินไป พร้อมกับ หมู่มิตรหรือว่าลูกศิษย์ ในคัมภีร์ก็ว่าห้าร้อย ความหมายคือเยอะนะ ตามกันไปเป็นขบวนเลย ระหว่างทางท่านก็โปรดธรรมแสดงธรรมกับญาติโยม ก็ถึงบ้านเนี่ย เป็นวันเพ็ญพอดี โยมแม่เห็นเนี่ยก็นึกว่าท่านจะมาสึกนะ อย่างนึกในใจว่าเนี่ยมามามาสึกเอาตอนแก่นี่จะไหวเลอ คือโยมแม่ท่านเนี่ยไม่ได้มีความศรัทธา และพึงพอใจที่ท่านบวชเลยแถมเอา น้องๆไปบวช จนบรรลุอรหัตผล ก่อนหน้านั้นเนี่ย พระสารีบุตรเคยไปเยี่ยมโยมแม่นะ ไปกับพระหลายรูป ก็โดนโยมแม่ว่านะ ว่า ท่านเนี่ยทิ้งทรัพย์สมบัติ ออกบวชเนี่ยทำให้ตระกูลของเราฉิบหาย คือไม่มีคนสืบทอดวงตระกูล แถมพาน้องๆไปบวชอีก และยังกล่าวตำหนิ พระที่มาด้วยกันกับท่านว่าเนี่ย พวกท่านนะพาลูกฉันไปเป็นคนรับใช้ ก็เรียกว่า ต่อว่าตั้งแต่หัวแถวจนปลายแถวเลย แต่ว่าพระสารีบุตรท่านก็ไม่โกรธนะ ท่านก็รับฟัง แต่ว่าเมื่อตอนที่ท่านรู้ว่าอายุของท่านใกล้จะหมดแล้ว โยมแม่อายุยืนกว่านะ ท่านก็นึกถึงโยมแม่ก็เลยตั้งใจจะไปโปรดโยมแม่ใน วันสุดท้ายของชีวิต คืนนั้นเนี่ยเมื่อท่านมาถึงเนี่ยปรากฏว่า แม้จะเหนื่อยยังไงเนี่ยแต่ว่า ท่านก็อยู่ต้อนรับเทวดานะ เทวดานี่ก็คือท้าวจตุโลกบาลสี่ ท้าวสักกะคือพระอินทร์แล้วก็ท้าวมหาพรหมก็มาคารวะท่าน ปรากฏว่า ห้องที่ท่านพำนักเนี่ยซึ่งเป็นห้องที่ท่านเกิดเนี่ยสว่างเลยนะสว่างด้วยรัศมีของเทวดา โยมแม่ท่านเห็นนะ แปลกใจก็เลยถามพระสารีบุตรว่า ท่านเนี่ย ใหญ่กว่าเทวดาทั้งสี่และท้าวมหาพรหมเลยเชียวเหรอ ถึง ท่านเหล่านี้เทวดาจึงมาเคารพท่าน ที่พูดเช่นนี้เพราะว่า โยมแม่ท่านเคารพ นับถือท้าวจตุโลกบาลสี่แล้วก็ท้าวมหาพรหม ก็ทึ่งนะที่ว่า เทวดาเหล่านี้เนี่ยกลับมา คารวะ ลูกชายของตน พระสารีบุตรท่านก็ ถ่อมตัวนะท่านก็บอกว่าคนที่เป็นใหญ่ จนกระทั่งเทวดาเหล่านี้มาเคารพเนี่ย ก็คือพระบรมศาสดา ปรากฏว่าพอพูดเนี่ยเช่นนี้เนี่ย โยมแม่ท่านก็เกิดความศรัทธานับถือพระพุทธเจ้า ว่าโอ้โห พระเจ้านี่ใหญ่กว่าเทวดาที่เราเคารพนับถือสิ พอพระสารีบุตรรู้ว่าโยมแม่นี่เกิดศรัทธาในพระเจ้า ก็เลยแสดงธรรม โดยพูดถึงพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์เนี่ย ได้บำเพ็ญ ความเพียรอย่างไรบ้างแล้วก็ได้สอนธรรมอย่างไรบ้าง พระสารีบุตรรู้ว่าเนี่ย ถ้าสอนธรรมะล้วนๆเนี่ย โยมแม่อาจจะไม่ฟัง เพราะว่าเป็นแม่กับลูกกันแม่เนี่ย ลูกพูดยังไงก็ไม่ค่อยฟังหรอกนะแต่ถ้าอ้างถึง คนที่แม่ศรัทธานับถือเนี่ยแม่ก็จะฟัง พระสารีบุตรท่านก็ฉลาดนะก็เริ่มด้วยการ น้อมใจโยมแม่เกิดศรัทธาในพระเจ้า แล้วก็นำเอาปัจจริยวัตรแล้วก็คำสอนพระเจ้าเนี่ยมาแสดงให้โยมแม่ฟัง โยมแม่นึงเกิดศรัทธาแล้วก็ฟังอย่างตั้งใจสุดท้ายก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ก็เป็นอันสมปรารถนา ของ พระสารีบุตรถือว่าได้ทำหน้าที่ของบุตรเพราะว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ย ความกตัญญูที่สำคัญก็คือการ น้อมใจ บุพการีให้เห็นธรรมะ ไม่ใช่การเลี้ยงด้วยอาหารไม่ใช่การดูแล อย่างดีอันนั้นก็สำคัญแต่ว่าไม่เท่ากับการที่สอนให้เห็นธรรม โยมแม่ก็เกิดศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยยังไม่ทันสว่างเลยพระ สารีบุตรก็ ดับขันธ์นะเพราะว่าอาการอาพาธรุนแรงมาก ดับขันเสร็จ หมู่พระที่มาด้วยก็ทำการปรงสรีระ เสร็จแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของน้องชายคือสามเณรจุนทะเนี่ยเอาบาตรและจีวรของพระสารีบุตร มาถวายมามอบ ให้กับพระพุทธเจ้า จริงๆก่อนที่พระสารีบุตรเนี่ยจะปรินิพพานเนี่ยมี ช่วงหนึ่งนะ ที่ท่าน กล่าวคำขอขมา ขอขมาพระทั้งหลายว่าเนี่ยพวกทั้งหลายติดตามข้าพเจ้ามา สี่สิบสี่พรรษา กรรมอันใด ไม่ว่าด้วยกายวาจาใจ ที่ข้าพเจ้าทำให้ท่านไม่ชอบใจหากมีก็ขอโปรดงดโทษให้ด้วย พระทั้งหลายก็บอกว่า ตั้งแต่พวกข้าพเจ้าได้ติดตาม ท่านอาจารย์มา ไม่พบกรรมใดเลยที่ไม่ชอบใจ แต่ถ้าหากว่า พวกข้าพเจ้าประมาทพลาดพลั้ง นะก็ขอให้ ท่านอาจารย์ได้ยกโทษให้ด้วย อันนี้พอสามเณรจุนทะเนี่ยมาแจ้งข่าว ให้กับพระอานนท์ทราบที่เชตวันเนี่ย พระอานนท์ก็เศร้าเลยนะเสียใจมาก เพราะว่าสนิทคุ้นเคยกับพระสารีบุตรมานาน พอพระอานนท์แจ้งข่าวพระพุทธเจ้าทราบพระพุทธเจ้าก็เลย ทวงพระอานนท์ว่า สารีบุตรไปเนี่ยได้เอาศีลขันธ์ไปไหมเอาสมาธิขันธ์เอาปัญญาขันธ์เอาวิมุตติญาณทัศนะไปไหม ก็คือ ท่านไม่ได้ท่านไปแต่ตัว ธรรมะท่าน ศีลสมาธิปัญญา ที่จะนำพาคนให้พ้นทุกข์ก็ยังอยู่พระสาพระอานนท์ก็เกิดได้สติขึ้นมา แล้วพระเจ้าก็ตรัสต่อว่าเนี่ยเราบอกท่านแล้วไม่ใช่หรือว่าการพลัดพรากจากของรักของชอบใจคนรักคนชอบใจเนี่ย เป็นสิ่งที่หนีไม่พ้น สิ่งทั้งหลายเนี่ย เมื่อเกิดขึ้นแล้วมีปัจจัยปรุงแต่งแล้วย่อมดับไป ดังนั้นการคาดหวังว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย จะไม่ดับสลาย จึงเป็นไปไม่ได้ และสุดท้ายก็ ตรัสสอนพระอานนท์และหมู่พระว่าเนี่ย พระสารีบุตรไปแล้วนะแต่ว่า ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยจงมี ตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง และเมื่อถึงการที่เราต้องล่วงลับไป ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยมีตนมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง ที่สำคัญมากเลยนะ แม้พระสารีบุตรแม้พระเจ้าจะปรินิพพานไปหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่เราเคารพรักจะ ล่วงลับไป อันนั้นไม่สำคัญเท่ากับว่าเรามีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง ถ้าเรามีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งแล้ว ไม่ว่าใครจะมีอันเป็นไปอย่างไร แม้กระทั่งคนที่เราเคารพนับถือ เกิดศึกหาลาเพศไปหรือว่าเกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นมาอย่างเป็นข่าว จิตใจเราก็ไม่หวั่นไหว นะใจก็ไม่กระเพื่อม เพราะมีตนเป็นธรรมมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งแล้ว งั้นในวันที่ พระสารีบุตรปรินิพพานเนี่ยก็ขอให้เราระลึกถึงพุทธภาษิตเนี่ยไว้นะ จงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นเครื่องรักษาใจ นะไม่ใช่ทำแต่บุญอย่างเดียวแต่ว่า ไม่ปฏิบัติธรรมไม่ประพฤติธรรม ถ้ามีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งแล้วก็มั่นใจได้ว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น จิตใจก็ยังเป็นปกติอยู่ได้ เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว พระเมวะสมิจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ นิโทติราโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ปิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป ปโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย เตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ที่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ